สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและอยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้มาพอกับซ่องนาลีสาวตะโอยคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสาวตะโอยคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดของไผหลายๆคนเนาะผู้ใดที่ว่าเมื่อยจากเวียกจากงานก็มาติดตามรับชมคลิปของนาลีเด้อเพื่อจะให้ อ่าให้ความเพลิดเพลินหรือว่าความสุขให้พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องได้เนาะบ่หลายกันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นาลีสิพาพ่อแม่พี่น้อง มา อ่ารับส้มเนาะ รับส้มภาพบรรยากาศตลาด ตลาดป่าเนาะพี่น้องเนาะตลาดป่าของอ่า บาททงหั่งเนาะพี่น้องเนาะค่ะจือบ่ผิดแต่ถ้าว่าอ่านาลีจือผิดก็เดี๋ยวนาลีสิบอกบาทนะซื้อบาทใหม่เนาะแต่ว่าตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดบาททงหั่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บาทที่ว่ามีตลาดขายของป่าแล้วก็ติดกับแคมทางเลยเนาะ ที่จุดประสงค์จุดประสงค์ที่นาลีอ่ามาบ้านแห่งนี้ก็บ่แม่นมาถ่ายอ่า บ่ได้เฉพาะแต่มาถ่ายอ่าตลาดเนาะพี่น้องเนาะนาลีสิมุ่งหน้าไปสาละวันเนาะหรือว่าไปแขวงสาละวันเนาะจากเมืองไปก็ประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลเนาะตอนนี้เฮาก็ได้เดินทางมาแล้วประมาณสิบอ่าสิบแปดกิโลเนาะพี่น้องเนาะยังหลายกิโลหลายสิบกิโลเลยเนาะ และเฮามาเห็น หรือว่ามาเจอแล้วก็บ่เคยเข้ามาถ่ายจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะที่ผ่านมาที่ว่าเฮาไปสาละวันแม่นเฮากายตลอดแต่ว่ามื้อนี้เฮาได้อ่า ได้มาเจอเนาะมาเจอตลาดอัน ตลาดแห่งนี้เนาะ นาลีก็เลยแบบสีเขามาถ่ายเนาะหลังจากที่ถ่ายนาลีจังสีมุ่งหน้าไปสาละวันหรือว่าไปอ่า ไปกวดสุขภาพหรือว่าเช็คสุขภาพนาลีเองเนาะเพราะว่าช่วงนี้แม่นาลีเจ็บกระเพาะพี่น้องเอ้ยเจ็บมาหลายเดือนแล้วเนาะสะสมมาแล้วเฮาก็ อยากมาเช็คเบิ่งว่าเฮาเป็นคันหุนแห้งบ่หรือว่ามีวิธีປິ່นปัวบ่เฮาบ่อยากให้มันเป็นหนักค่ะนะเฮาอยากอ่ากวดแล้วก็เอายามากินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าว่ามันแพงเฮาก็จะบ่ได้เอาแต่ถ้าว่าซ้ำอ่าบ่แพงปานใดเฮาก็สิປິ່นปัวให้หายขาดเลยเนาะเพราะว่าสะดวกในการอ่า เฮ็ดคลิปหรือว่าสะดวกในตัวเองนี่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาอยากเฮ็ดคลิปแบบกินอาหารหรือว่าเมนูหลากหลายเนาะเฮาก็เลยแบบอยากปิ้นอยากปัวหั้นนะพี่น้องเอ้ยและตอนนี้ เฮากำลังสิไปพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตลาดอ่า ตลาดขายของป่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหูว่าเขาเจ้าใดยังแหน่มาขายเนาะเห็นเขาเจ้านางหลายคนเติบเนาะเดี๋ยวเฮาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วจังเดินทางไปเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวยางไปเบิ่งกับนาลีเลย เสือกับเสือเก่าอย่าสุถ่วงนาลีเด้อพี่น้องเสือคายเหล็กเมื่อวานนี้เนาะ <laughs> บ่ได้ซักมีแข็งหนึ่งพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่นฝนฝนบ่ได้ตกเนาะพี่น้องแดด แดดออก ว่านี่มันนาลีก็ซื้อกล้วยแล้ว นี่นะเขาเจ้าขายเป็นเครือเลยเนาะทางบ้าน โอ้โหว่าเครือทางไหนมาหัวเลย มาหัว
อ่าเปลี่ยนจะเนอะ
มาแถวเหนือล่ะคือกันเบิดบ่
ได้บอกวิซื้อก่อนอะไรมาเปลี่ยน
สามสิบสามสิบพัน สามสิบพันกับประมาณหกสิบบาทนะพี่เนาะ
สามสิบ
อันนี้เป็นเบิร์ดอ่าเบิร์ดเครือเนาะซานาลีหองว่าเครือเนาะอ่าสามสิบพันกีบก็แม่นประมาณหกสิบบาทพี่น้องว่าแพงบ่
ตลาดน่ะ กินตลาด แม่ช่วยไอ้เลยเรเลยเรเลย
นอกจากอันนี้ก็แม่น เฮ็ดก็มีเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังอันนี้เนาะ อันนี้ก็มาอีหยังอันนี้นะ บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยหอหมากหยังเนาะทางตะโอยหันกระดอบเนาะพี่น้องเนาะภาษาลาวทางกลางนั่นลีก็ยังบ่ฮู้เนาะเจ้าหอหมากหยังแต่ภาษาบ้านนั้นเองนั่นลีฮู้เนาะอันนี้มันกระดอบเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาจะบ่ได้ซื้อหยังเนาะเพราะว่าเฮากำลังสิ ไปสารวันต่อแต่ว่าเฮาสิเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
โอ้อันที่ระบาด
โอ้หลากหลายโอ้ ขายอยู่ลงก็มีเนาะพระเจ้านางคายเนาะปะเต็ดบ้างอ่ะ
จ้องแล้วหยดดัง
เออ นั่งไอเปอร์ ไอป่าเออโจม เดี๋ยวอ่ะ
ไป
เฮาสิเดินทางไปสารวันเนาะพี่เนาะเครื่องที่เขาเจ้าขายก็สิมีประมาณนี้เนาะของตลาดตัวนี้เนาะ ก็สิมีหมักปี้หยังต่างๆเนาะ บ่แพงอยู่แต่อันบ้อง โอ้บ่แพง สองพัน สองพันกีบ โอ
ปี้
สองพันกีบพี่น้องอันนี้มันปีเนาะ สองพันกับประมาณสี่บาทนะพี่น้องเนาะ สี่บาทกับบ่แพงเนาะบางใหญ่นะพี่น้องเนาะ
มานะ
หลากหลายเลยเนาะคนขายก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ
ละ
เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวนาลีขอเดินทางไปสารวันตอนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งระหว่างการเดินทางเฮาว่าเฮาสิเห็นอิหยังที่ว่าน่าสนใจเนาะไปเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันเลย
มานั่น
นี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นทางที่นาลีมาวังกี้นี่เนาะอันนี้เป็นทางเมื่อตะโอยเนาะมันจะมีอ่า อ่า ป้ายเนาะป้ายเรืองๆแบบว่า อ่า เขาเจ้าบอกให้แบบว่ามัน ขึ้นค่อยผู้หาลักพี่น้องเออมันเป็นผู้เนาะ ตลาดตัวนี้มันอยู่ตีนผู้เลยเนาะหลังจากถามว่ามาแต่ผุนมันจะอยู่ตีนผู้เลยพี่น้อง นี่ เนาะประมาณนี้เนาะ แล้วเฮากำลังสิไปกะพี่ โอ้ พี่ นี่นะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตลาดที่นารีเว้านะพี่น้องเนาะบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปติดตาม หับส้มพร้อมๆ นี่นะพี่น้องเนาะ กำลังสิเดินทางไป สารวัน ไปเอาละพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นาลีก็ได้ฮอด สารวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดินทางมาฮอดแล้ว ลงรถวังกี้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะลงรถโดยสารและตอนนี้นาลีก็รอถาฟองแก้วมาหับเนาะหมู่นาลีมาหับแล้วก็พาไปคลินิกพี่น้องเอ้ย แล้วก็ระหว่างที่ว่าทานี่ก็สิมากิน ผัดร่อนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าผัดวุ้นเส้นเนาะภาษาไทยว่าผัดผัดวุ้นเส้น เฮามานั่งขาเนาะนั่งขาแคมทาง ขาเพิ่นมาหับแล้วเฮาจังสิไปกวดเนาะพี่น้อง สำหรับ เสียงก็สิบ่นๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มาเดียวนาลีสิกินอ่ะ ผัดวุ้นเส้นให้เบิ่งเนาะ เมื่อทางพี่น้อง เมื่อ มื้อนี้แม่นเฮาบ่ได้กลับเนาะเฮากลับมื้ออื่นเนาะพี่น้องอื่นตอนเช้า อ่าขี่รถโดยสารหรือว่ารถเมล์เนาะบ่ฮู้ว่าเฮาสิทันเที่ยวเช้าหรือเที่ยวเที่ยวเที่ยงเนาะ อืมมาเด้อพี่น้อง ตอนเที่ยง ขาหมูมาหับเนาะจักหน่อยเพิ่นมาเพิ่นว่า หมู่ก็ท้องใหญ่แล้วเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีไผ ก็จำเป็นเนาะ แต่สารวันไปหาบอนฟองแก้วอยู่ก็ประมาณ สิบลักเนาะพี่น้อง หรือว่าสิบกิโลนั่นเองเนาะ มาเด้อพี่น้อง กินผัดวุ้นเส้น สิบพันกีบพี่น้อง สิบพันกีบก็ประมาณ ยี่สิบบาทเนาะ แพงบ่ สิบพัน อืม แซ่บเนาะหิวตอนเที่ยง ซื้อสิบพันกีบมากินจนอิ่มเนาะ อืม อืมทำนาแล้วถึงลมเลย อะไรพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะนาลีกาสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะจังได้กะฝากพ่อแม่พี่น้องฝากอ่าติดตาม คลิปต่อๆไปของนาลีได้เนาะ แต่ว่าคลิปนี้เฮาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนบ่ได้อ่าถ่ายตอนที่ว่า เฮาไปอ่ากวนเนาะเพราะว่าคลินิกเขาเจ้าบ่บ่สะดวกเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าบ่สะดวกให้ถ่ายอัพลงนั่นนู่นนี่อิหยังเนาะ ฉะนั้นแล้วเฮาก็ขอจากไปก่อนสบายดีแล้วก็พ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปบ๊ายบาย นี่ขอกินต่อนะพี่น้องรอถาฟองแก้วมา